สวัสดีครับกิตติครับ เจออีกแล้วครับ บ้านหลังนี้ขายเร่งด่วนครับ เขาบอกราคา สองแสนแปดหมื่น แต่ถ้าคนไหนซื้อนะครับ บอกว่าดูมาจากกิตติ ดูมาจาก ThaiTime Channel ลดให้ ผมว่า สองแสนห้าหมื่น ผมว่าลดได้อยู่แล้วนะครับ บอกว่าดูมาจากกิตติ รับรองว่าต่อรองได้แน่นอน ราคาที่ติดไว้ใต้คลิปอ่ะ สองแสนแปดหมื่น บาทนะครับ ส่งฟรีประมาณ สองร้อย หรือ สามร้อย ใช้ความสามารถของลูกค้าครับ สองร้อย โลหรือ สามร้อย กิโล อยู่ที่ความสามารถลูกค้าต่อรองเลยครับ บอกว่าดูจากกิตติ เดี๋ยวเราไปดูบ้านทรงโมเดิร์นหลังนี้ครับ สวยนะครับ ตอบโจทย์ลูกค้าครับ มีหนึ่งระเบียง หนึ่งห้องนอน แล้วก็หนึ่งห้องน้ำ มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำด้วย ขนาดพื้นที่เท่าห้องน้ำเลย ไปดูบ้านดีกว่าครับ ขายเร่งด่วนครับเนี่ยฮะ บ้านอยู่ข้างหลังผมนะครับ คนไหนดูจากกิตติ ThaiTime Channel นะครับ รีบตอบเลยแล้วยกโทรศัพท์มาเลยนะ อย่าช้าเพราะว่าขายเร่งด่วน คำว่าขายเร่งด่วนคือขายลดราคา ราคาก็ติดไว้ก็เขียนไว้คือ สองแสนแปดหมื่น บาท ทรงโมเดิร์น แล้วบอกว่าดูจากกิตติ รับรองลดได้ ผมว่า สองแสนห้าหมื่น นี่กระซิบกระซิบกระซิบ โอโอเคครับอ่ะเรามาดูบ้านดีกว่าครับ บ้านหน้ากว้าง สาม เมตรครับ ลึก หก เมตรห้าสิบครับ นะหกเมตรห้าสิบ ตอบโจทย์ลูกค้าสูงประมาณอ่า อ่าประมาณ เจ็ดสิบ เซนนะครับ เสานี่ก็คือหน้าอกอะ หน้าหกเขาเหลาเหลาเหลา นะเหลาแล้วก็มันอาจจะเล็กลงมานิดนึงนะอาจจะไม่เต็ม นะครับ แต่เสาตอนที่ได้มาคือหน้าหก นะครับ เหลาแล้วลกเล็กลกมันไม่เต็มเอาแค่นี้แล้วกัน แต่ว่าสวยฝีมือดีละเอียดผมดูแล้วครับตำหนิน้อยมากครับท่านผู้ชมนะฮะทรงโมเดิร์นหลังคามุงด้วยกระเบื้องลอนคู่นะฮะยื่นหน้ายื่นหลังนะครับ มีหนึ่งระเบียงมีหนึ่งห้องนอนมีหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำสามารถวางตู้เย็นได้ เหมาะอะไรครับรีสอร์ททำ ทำรีสอร์ทก็ได้เลยว่าเหมาะเหมาะมากเลยห้องน้ำอะไรมีหมดระเบียงก็มีหมดนะครับ แล้วก็วางหัวไร่ปลายนาจัดสวนก็ได้ หรือว่าซื้อซื้อทำเป็นหลายอย่างอ่ะหลากหลายแล้วแต่ความต้องการของลูกค้าครับ ซื้อถวายวัดก็ยังได้เลยทำเป็นกุฏิพระยังได้เลย สั่งทำออเดอร์ได้ด้วยครับ แล้วก็ผมดูรายละเอียดแล้วก็ถือว่าเขาทำเนียน เนียนละเอียดฝีมือดีนะครับปราณีตนะฮะคุณภาพผมว่าผ่านเลยครับท่านผู้ชมแค่ทรงโมเดิร์นแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เนี่ยลงสีเข้าคล้ายๆสีโอ๊กนะอ่าออกเข้มเข้มดำดำนิดนิดนะฮะนิดนิดไม่มากฮะจะโอ๊กก็ไม่เชิงโอ๊กฮะจะแดงก็ไม่เชิงแองโอ้โหถือว่าสวยสวยสวยนะใครดูจากกิตติรีบโทรมาเลยนะ ฮะอย่าช้านะเดี๋ยวห้าวันโทรโทรมาคุยเลย เห็นคลิปรีบโทรมาคุยเลยนะครับ นะถ้าช้านะเดี๋ยวคนอื่นตัดหน้าเอาไปกินนะโอ้โหช้าต้องมานั่งรอหลังที่สั่งทำออเดอร์อยู่หลังนี้ไม่ต้องครับ ไม่ต้องมีออดงออเดอร์อะไรเลยนะครับใครอยากได้หลังนี้ก็รีบโทรมาเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในบ้านนิดหนึ่งครับ วันนี้กิติเอามาฝากนะฮะ เป็นไงฮะสภาพบ้านบันไดทางขึ้นนะฮะมีสามขั้นบันได ความกว้างก็อยู่ประมาณอ่าประมาณสักเกือบเกือบเมตรอะนะครับ อ่าลึกนี่ก็ประมาณอยู่ที่หนึ่งเมตรห้าสิบกว้างประมาณสามเมตรนะครับมานั่งหนึ่งตัวด้านหน้านะฮะ แล้วก็โอเครายละเอียดต่างๆทำดี นะครับฝ้าเพดานตรงโมเดิร์นข้างหน้าก็ตีแบบแนวเรียบนะฮะเก็บรายละเอียดเก็บกรุเก็บมอบเก็บโอ้โหสุดยอดนะฮะใครต้องการก็รีบโทรมาเลย นะครับเพราะว่าบ้านที่ทำเสร็จแล้วขายเลยเนี่ย หายากนะฮะต้องสั่งจอง สั่งจองเสียเวลาเอาหลังนี้ไปเลยครับทรงโมเดิร์นประตูทางเข้าเป็นประตูบานสไลด์แล้วก็โอเค นะครับเล่นด้วยกระจกบางส่วน ตัวจับก็โลหะเกรด เอ นะฮะ นี่เห็นไหมเปิดสไลด์ออกซ้ายขวาครับท่านผู้ชมนะเปิดมาถึงก็ห้องนอนก็ประมาณสามเมตรคูณสามเมตรห้าสิบนะครับ อ่าโอเคครับโอเคนะฮะห้องน้ำก็หนึ่งเมตรห้าสิบระเบียงก็หนึ่งเมตรห้าสิบ คูณบวกกันแล้วก็หกเมตรห้าสิบนะครับท่านผู้ชมนี่คือภายในห้องนะครับห้องนอนหนึ่งห้องนี้ฮะมีหลุมหนึ่งหลุมลึกก็ประมาณสักสิบสองเซนประมาณนี้ผมดูแล้วนะฮะ แปดเหลี่ยมเป็นรูปทรงแปดเหลี่ยมตีแบบข้าวบางใบนะฝ้าเพดานส่วนฝาห้องนะฮะตีแบบแนวตั้งตรงฝาหน้าบ้านอ่านอกบ้านก็แนวนอนนะครับภายในห้องฝาตั้งตรง นะครับก็เรียกว่า ฝาบางใบฮะหน้าต่างมีทั้งซ้ายและขวาฝั่งซ้ายก็ตรงห้องนอนก็ สี่บานฝั่งขวาก็สี่บาน นะครับแล้วก็ห้องน้ำอ่ะเราไปดูห้องน้ำฮะนะครับต่างเข้าประตูห้องน้ำก็ทำเป็นประตูแบบบานสไลด์นะท่านผู้ชมดูนะเห็นไหม นี่ฮะ นี่เป็นบานสไลด์นะครับบานสไลด์นะครับโอ้โหนี่ฮะไปทางห้องน้ำเปิดสไลด์ออก ก็จะกลายเป็นพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบมีบานหน้าต่างไปข้างหลังแล้วไปด้านข้างช่องละหนึ่งบานฝ้าเพดานตีแบบแนวเรียบนะครับนี่ ไปไหนฮะท่านผู้ชมใครเห็นคลิปรีบโทรมาเลยนะครับขายเร่งด่วนขายเร่งด่วนนี่และห้องน้ำครับหนึ่งเมตรห้าสิบคูณหนึ่งเมตรห้าสิบตีสมาร์ทบอร์ดไว้แล้วฝ้าเพดานเป็นไม้ครับท่านผู้ชมโอเคนะฮะประตูทางเข้าห้องน้ำก็เป็นไม้อย่างที่เห็นสวยงามครับสวยงามหลังนี้นะฮะหายากแล้วโอเคครับผมสรุปให้ฟังนะครับถ้าใครอยากได้ต้องรีบโทรนะครับ จองไว้ก่อนนะครับจองไว้ก่อนก็ มาดูขอเบอร์โทรศัพท์อยู่ใต้คลิปก็ add ไลน์กับเจ้าของโครงการนะครับแล้วก็ มาดูบ้านนะครับราคา สองแสน แปดหมื่น บาทนะครับ ดูจากกิติก็บอกว่าดูจากกิติขอต่อรองกิติบอกต่อรองได้ผมว่า สองแสนห้าหมื่น น่าจะได้นะ <laughs> และแต่ความสามารถลูกค้าส่งฟรีสองร้อย สองร้อยโลหรือความสามารถอาจจะได้สามร้อยก็ได้และแต่ความสามารถลูกค้าคุยกันเองครับผมแค่ชี้เป้าให้ซื้อบ้านแค่นั้นเองครับบ้านน็อคดาวน์นะกว้างสามลึกหกเมตรห้าสิบหนึ่งระเบียงหนึ่งห้องนอนหนึ่งห้องน้ำแล้วก็มีพื้นที่ใช้สอยหน้าห้องน้ำสามารถวางตู้เย็นได้ครับท่านผู้ชม นะโอเคนะครับกดติดตามให้ด้วยกดไลค์กดแชร์อย่าลืมรีบโทรเบอร์อยู่ใต้คลิปครับราคาดูใต้คลิปด้วยครับวันนี้ลาก่อนครับสวัสดีครับ